สวัสดีค่ะสำหรับคืนนี้ก็เข้าสู่คืนที่ 7 แล้วนะคะสำหรับซีรีส์ หยุดใช้ครีมบัวหิมะนะคะ เป็นเวลา 1 เดือน เพื่อพิสูจน์ว่า หลังจากที่หยุดใช้ครีมไปแล้วเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นกับผิวไหมนะคะ เน้นย้ำนะคะอุ๊ยแม่ตกเน้นย้ำนะคะว่าที่พี่นุชรีวิวเนี่ยนะคะ ที่พี่นุชรีวิวเนี่ย ไม่เกี่ยวกับครีมร้านอื่นนะคะ เน้นย้ำเลยนะ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าครีมมันมีหลายเกรดนะคะ มีหลายเกรดหลายเจ้า เพราะฉะนั้นที่พี่นุชรีวิวที่พี่นุชทำนี้ เฉพาะครีมที่ซื้อจากร้านพี่เท่านั้นนะคะ เท่านั้น ถ้าซื้อที่อื่นไม่เกี่ยวกันนะคะ ห้ามเหมารวมกันเด็ดขาดเลยนะคะอ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะคะ ระหว่างที่หยุดใช้ครีมบัวหิมะพี่นุชจะใช้เป็นไฮยาวิตามินซีไฮยาวิตามินซีเซรั่มกับตัวกันแดดเบียวเลนะคะอ่ะสำหรับกลางคืนก็จะทาเซรั่มอย่างเดียวนะคะ กลางวันเนี่ยไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่า ตอนเช้าอ่ะค่อนข้างแบบยุ่งอ่ะหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็รีบนะคะ เพราะว่าพี่นุชต้องแพ็คครีมพี่นุชแพ็คครีมเองรับออเดอร์เองด้วยนะคะ แล้วก็ อาชีพเสริมนะคะ ก็คือถักเนี่ยถักงานนะคะ ถักพวกกระเป๋าพวก ผ้าโพกผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นงานถักโครเชต์นะคะ ถ้าใครติดตามพี่นุชอยู่ก็จะรู้เนอะเพราะฉะนั้นจะรู้ว่ากลางวันเนี่ยพี่นุชจะไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่จะมาทำให้ดูเป็นกลางคืนนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคืนที่ 7 นะคะสำหรับซีรีส์หยุดใช้ครีมบัวหิมะนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้าหนาหน้าดำเหมือนพี่นุชนะคะ เมื่อก่อนนะ ถ้าใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่าพี่นุชเป็นฝ้าเยอะขนาดนี้เลยนะคะถ้าใน TikTok เนี่ยพี่นุชจะอาจจะลงรูปตอนที่เป็นฝ้าให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะโดนปิดกั้นนะ โอเค ไปแล้วฝันดีทุกบ้านนะคะ